สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมสวน
รอบสอง
ท่ามกลาง ฝนที่เพิ่งตกไป
ไม่น่าเชื่อปลาสุดด้วย เฮ้ยเจอก้อนใหญ่แล้ว ตัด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 
ดูการเล่นของสองพี่น้องค่ะ คุณพี่กลัวเปื้อนค่ะ คุณพี่เลยต้องนั่งเบาะนิ่มๆ โอ๊ย ส่วนคุณน้องค่ะ
ไม่กลัวเปื้อนอะไร
ไม่กลัวใดๆทั้งสิ้น สนุกไหมคะ
สนุกฟุดฟุด
ระวังจะโดนน้องนะลูก
ไม่เอาหนูให้พี่อ่ะ เอาไป หาให้แท้ๆไหม เอาอันนี้ก็ได้
คุณแม่บอกตาแล้ว ว่าให้คุณยาให้คุณตาซื้อทรายมาไว้ให้ ยายบัวกับพี่เปรมเล่น ดีไหม
ดี
ไปทะเลไม่ได้เราก็ต้องย้ายทะเลมาไว้ที่เรา
แต่เราไม่มีน้ำ
นี่ไงตั้งบ่อ
จ้ะ
เดี๋ยวรอบหน้า มารอบหน้าเอา ห่วงยางมาด้วย ให้พี่บัวกระโดดลงน้ำเลย
เชิญตามสบายเลยแต่ลูกไม่ลง
อ่ะแล้วพี่เปรมอะ
ลูกไม่ลง
ไหมอะ พี่เปรมนั่งหลังคอมค่ะ วันนี้ลมเย็นสบาย บ๊ายบายให้กล้องหน่อย
ตกปลาไม่ได้
บ๊ายบายให้กล้องหน่อยจ้ายายบัวบ๊ายบายหน่อย ยายบัวบ๊ายบายค่ะ ไม่มีใครสนใจเลย
อ๋อ